วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำ สถานที่ณแห่งนี้เนาะ ก็เป็นศาลเจ้าแม่ พระนางเรือล่มเนาะของรัชกาลที่ห้าเนาะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำ บรรยากาศตรงนี้ก็สวยครับผม ถ่ายรอบๆครับผมมีดอกไม้สวยๆครับผม บรรยากาศ รอบๆก็ถือว่าสวยงาม ร่มรื่นเย็นสบาย บรรยากาศดีครับผม ก็ถือว่าได้มี โอกาสมาถ่ายทำก็ถือว่าดีครับผมบริเวณ รอบๆ สถานที่ณแห่งนี้ก็สวยงามครับผม บูชาได้เทียนได้แต่ห้าม ห้ามธูปครับผมตรงนี้ ต้นไม้ก็สวย บรรยากาศรอบๆก็ดีครับผม สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ในสวนฝั่งตรงข้ามกับ วังหรือวัดพระแก้วครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ ก็เป็นสวนอีกที่หนึ่งที่น่า เข้ามาพักผ่อนครับผม สวยงาม ถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะ ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับผมซะส่วนมาก ก็สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากๆครับ ฝากชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ